ครับ สวัสดีครับ นี่จะเป็นงานก่อกำแพงหินกันดินนะครับ ก็ที่บ่อตกปลา VIP99 นิคมอมตะซิตี้ระยองนะครับ ก็มาอัปเดตนะครับ ต้นเดือนนะครับ วันเสาร์นะครับที่ 1 พฤศจิกายนนะครับ 68 นะครับ ก็มาอัปเดตนะครับ เริ่มต้นเดือนพฤศจิกายนนะครับ ก็ ดำเนินงานมาก็ประมาณ บ่อลูกนี้นะครับ ก็ประมาณ 10 เดือนแล้วนะครับ ค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ เป็นงานหิน ค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ ก็ยังอยู่อีกเยอะนะครับ หน้างานนะครับ ก็ค่อยๆทำนะครับ ไปเรื่อยนะครับ เจ้าของก็ไม่ได้รีบร้อนอะไรนะครับ ก็ให้ออกมาให้แข็งแรงและสวยงามด้วยนะครับ ในตัวนะครับตัวนี้นะครับ ก็จะเน้นเรื่องความแข็งแรงเป็นหลักนะครับ 100% แล้วก็ความสวยงามนะครับ ครับก็จะอัปเดตให้ได้รับชมกันนะครับ จนกว่างานจะเสร็จนะครับ ก็ขอฝากผลงานด้วยนะครับ ช่างหนูพัทยานะครับ ที่เบอร์โทร 0834058515 นะครับ รับออกแบบติดตั้งกำแพงหินทุกชนิดทุกรูปแบบยินดีคำปรึกษาคำแนะนำนะครับ เผื่อท่านใดที่กำลังมองหาช่างฝีมือดีๆนะครับ ก็ลองนึกถึงทีมงานช่างนุพัทยานะครับ การันตีผลงานมากมายนะครับ หลายร้อยชิ้นงานนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปคนทำหินช่างนุพัทยานะครับ ครับก็ ขอฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ ก็จะอัปเดตให้ได้รับชมจนกว่างานจะเสร็จนะครับ สวัสดีครับ